ได้เวลาที่เราจะมา sourcing กันแล้วนะคะจุดมุ่งหมายของเราก็คือเราจะไปกันที่ตลาดจตุจักรนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งที่นั่นเนี่ยนะคะ
ใช่แล้วครับ
หลายๆคนก็จะมีวิธีไปกันหลากหลายรูปแบบ บางคนก็จะ
อ่าพี่ตุ้มเนี่ยขับรถไป
ขี่จักรยานเด็กแนวว่าจะขี่จักรยานไปนะคะแต่ว่า
อ่า ขี่จักรยานอืมแนวมาก
ไม่ไหวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงแล้วต้องมีของกลับมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อ่านั่นคือเป็นปัญหานะครับเพราะว่าเราจะขนยังไงนะครับแล้วไหนยังไงอะ
ใช่ วันนี้เราจะไปด้วย บี ที เอส ค่ะ
บี ที เอส
แล้วจะขนกลับมายังไงล่ะ
เออนั่นสิเอ้ยไม่คุณก็หาเพื่อนไปรับอืมหรือไม่ก็ชวนมีลูกสมุนไปด้วยสองสามคน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เพื่อนไปรับ เออเนาะ ใช่เราไปก่อนไงไปให้มันถึงก่อน
อ่า อ่า
พอลงที่จตุจักรเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางคนจะมีความรู้สึกว่าก็ไปถึงแล้วไม่เห็นเจออะไรเลยเจอแต่แฟชั่นเสื้อผ้า
อ่า
หรือว่าอาหารมีทริคเล็กๆน้อยๆฝากกันนะคะก็คือหลังจากที่ไปถึงที่
ทำยังไง
บี ที เอส จตุจักรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ขยันนิดนึง
ครับ
ไป เอ็ม อาร์ ที นะคะแล้วต่ออีกหนึ่งสถานีไปออกที่สถานีกำแพงเพชรค่ะ
ครับ กำแพงเพชรแล้วเนี่ยตรงนี้สะดวกมากเลยนะครับเดินขึ้นมาซ้ายมือก็จะเจอเลยร้านชื่อ The Art Room นะครับ The Art Room เนี่ยก็จะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์เหล็กที่เราสามารถซื้อนะครับเฟอร์นิเจอร์เป็นชิ้นเลยนะครับเป็นชุดแขวนราวแขวนเสื้อเนี่ยเอามาตั้งในห้องได้เลยวัดขนาดสั่งขนาดได้ด้วยนะครับ
ใช่
พอใจหรือยังล่ะ
พอใจแล้วล่ะเราจะสั่งแบบ insert เมื่อกี้นี้สอนมาใช่ไหม
อ่า
insert เข้าไปแล้วเอาม่านปิดปุ๊บมองไม่เห็นเลยว่าเรามีกี่ราว
กลับได้แล้วสิเราได้ตู้เสื้อผ้าแล้ว
อย่าเพิ่งกลับสิแหมมาทั้งทีนั่งรถมาตั้งหลายบาทนะคะ
อืม ค่ะจะไปดูอะไรอีกอ่ะ
<laughs> มันต้องมีแบบนู่นนี่มีไฟมีตู้โอ้โหเยอะอะค่ะ
อ่าอ่าโอเค
พาไปอีกนะ
ตามใจตามใจนะครับอ่ะเดินเลี้ยวซ้ายไปเลยผ่าน
อ่ะโอเคมา
E Square เราก็จะเจอร้านชื่อว่า Yard Studio
ร้านนี้มีอะไรเหรอคะ
ไอ้กล่องกล่องไม้เนี่ยเขาเรียกว่าไม้พาเลตรู้จักไหมไม้พาเลตเป็นไม้ที่เขาไว้สำหรับเหมือนกับเป็นไม้รีไซเคิลอ่ะคือไม้ที่เขาใช้
ไม้พาเลต อ๋อ
รองในตู้ที่เป็นคอนเทนเนอร์มาพาเลตเนี่ยเอามาทำเป็นแบบตู้เก็บของได้ทำเป็นบันไดโอ้ทำได้สารพัดเอามาปรับขัดใสแต่งให้เรียบร้อยก็จะสวยงามแล้วก็เป็นการใช้ทรัพยากรให้กับโลกอย่างคุ้มค่าด้วย
อ๋อ
นอกจากจะได้เฟอร์นิเจอร์แล้วเรายังได้ชื่อว่ารักโลกด้วยนะคะ
หืมให้โลกเราสวยด้วยมือของเราค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์เหล็กสวยๆด้วยนะครับที่ร้าน
<laughs>
Yard Studio นะครับก็เรียกได้ว่ามีตู้เสื้อผ้าเหล็กเหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยเอากล่องกล่องพวกนี้มาใส่ล้อนะเราก็สามารถทำเป็น Insert หรือ Mobile Unit เข้าไปในตู้ได้
insert เข้าไป อ๋อไอไอไอตู้ไอกล่องเมื่อกี้นี้เราก็มาวางซ้อนๆกันได้จากนั้นข้างล่างก็มีล้อ
อ่า ใช่
เป็นตู้ที่มันเลื่อนได้ด้วย insert เข้าไปเก็บของได้
ถูกต้องครับ พอยังอ่ะ
ยังไม่พอมาทั้งทีต้องเอาให้คุ้ม
อะไร อ่ะ
ตรงข้ามตรงข้ามมีอะไรไหมตรงข้าม
ตรงข้ามนะครับเป็นร้าน Flex นะครับร้านนี้เนี่ยเก๋เท่ไม่ซ้ำแบบใครนะครับเป็นร้านที่ทำราวแขวนเสื้อนะครับที่ใช้เฟอร์นิเจอร์จากท่อน้ำประปา
รีไซเคิลนี่อย่างเงี้ย
รีไซเคิลเหมือนกันนะครับก็คือนำท่อน้ำประปาแต่เอามาทำเป็นรอยต่อนะครับเป็นสี่มุมสองมุมเป็นตัว L นะครับ พี่มีของให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยเนี่ยหน้าตาอย่างนี้
โหพี่มีของ <laughs> โอ้โหย
นี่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 พี่มีของ
นี่เราเปิดตรงนี้แล้วน้ำมันจะต้องออกมาใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะ
อ่านะใช่จริงๆแล้วเปิดปุ๊บน้ำไหลออกมาไม่ใช่นะครับเปิดแล้วมีไฟนี่นะครับสามารถเปิดปิดด้วยสวิตช์ตัวนี้นะครับเปิดปิดไฟก็จะติดขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ก็เป็นสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกถึงข้อต่อนะครับไดคือตัวนี้ครับที่พี่ตุ้มเรียกว่าข้อต่อ
โหเจ๋งอ่ะ อ่า
คือตัวอันนี้เขาเรียกว่าเป็นข้อต่อรูปตัว L นะครับแล้วมีข้อต่อแบบว่าสองทางสามทางนะครับอันนี้สองทางอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถมาต่อเป็นเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆน่ารักน่ารักได้นะครับตรงนี้เนี่ยใช้งานได้เลยนะครับก็สวยงาม
อื ม อันนี้ให้หนูใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ
อ่านะครับมอบให้เลยอ่ะไม่ใช่นะครับเอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อคุณผู้ชมนะครับจะได้ไอเดียนะครับไปใช้ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นโคมไฟเล็กๆน่ารักอย่างนี้นะครับไปทำเป็นชั้นนะครับไปทำเป็นราวแขวนเสื้อนะครับต่างๆมากมายเลย
ซึ่งอันนี้ก็ดูดิบแต่ว่าดูมีอะไรมากเลยนะคะ
อืม ถูกต้องนะครับอ่ะไปกลับได้ละ
อย่าพึ่งสิ ไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวพาเอ้ยไม่ใช่กิน
อ่ะอ๋อ
<laughs> เดี๋ยวดูเสร็จเดี๋ยวพาไปกินอะไรอร่อยอร่อย
นี่ รู้แล้วรู้แล้วเนี่ยหาเรื่องจะพาไปกินแน่เลย
<laughs> นึกถึงอาหารตลอดเวลาอะ
ใช่ไหม
ร้านต่อไป
เป็นร้านขายอืม
เราจะทำ walk in closet สิ่งที่จำเป็นมาก
อ่า
ๆ เลยก็คือไม้แขวนเสื้อ เราจะใช้ไม้แขวนเสื้อแบบปกติได้ยังไง มันไม่มีดีไซน์เลย
โอ้โหเรียกได้ว่าเราจัดเต็มทั้งตู้ทั้งราวแขวนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้แขวนเสื้อธรรมดาก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับไปที่ร้านวัชรินทร์นะครับร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านที่ขายราวแขวนเสื้อได้สวยงามจริงๆนะครับคือมีทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นเหล็กนะครับหรือว่าจะเป็นหุ้มผ้าสวยๆนะครับถ้าจะทำตู้เสื้อผ้าทั้งทีเนี่ยครับดูรายการ
แน่นอนค่ะ อืม
Showroom My Living เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเดินรอยตามนี้ได้นะครับ คุณผู้ชมนะครับสามารถติดต่อรายการได้หลายช่องทางนะครับเช่นทาง เฟซบุ๊ค ของรายการตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยครับและขอบคุณแรงบันดาลใจดีๆนะครับจากโครงการ The Centro รามอินทรา หนึ่งร้อยเก้า จาก AP ครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกับไดลาก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ซอสซิ่งต่อไหมซอสซิ่งต่อไหม
ซอสซอส